อุงเอิงคือใครกัน เปิดวาร์ปสาวน่ารักที่คนลุ้นเปิดตัวว่าเป็นหวานใจคนใหม่ของสไปร์ SPD ค่ะ ไม่ว่าโลกโซเชียลหรือข่าวบันเทิงก็ให้ความสนใจในสถานะของยูทูบเบอร์หนุ่มสไปร์ SPD กับเน็ตไอดอลคนสนิทอย่างอุงเอิง ว่าตกลงอะไรยังไงกัน เพราะดูแล้วนอกจากเคมีจะเข้ากัน ยังมีโมเมนต์หวานๆเขินๆให้ได้เห็นกันตลอด แถมล่าสุดหนุ่มสไปร์ประกาศว่าไม่โสดแล้ว อุงเอิงก็ออกอาการเขินอย่างเห็นได้ชัดจนหลายคนเริ่มมั่นใจว่า เธอคนนี้แหละหวานใจคนใหม่ของสไปร์จากกระแสที่แรงสุดๆทำเอาคนไม่น้อยเลย อยากรู้ว่าอุงเอิงนั้นคือใครมีประวัติอะไรน่าสนใจบ้าง วันนี้ทางทีมงานจึงขอเปิดวาร์ปพาไปทำความรู้จักเธอคนนี้กันค่ะ สำหรับประวัติของอุงเอิงนั้นมีชื่อจริงว่าสันสิริแสงดี ชื่อจริง ชื่อเอิงมาจากภาษาฝรั่งเศสแปลว่าหนึ่ง แต่พอมาทำ YouTube อยากมีชื่อสองพยางค์ ซึ่งชื่ออุงเอิงนั้นเป็นชื่อที่สไปชอบเรียก เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบจากโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย และระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปัจจุบันนั้นอยู่สังกัดโนหนึ่ง เอนเตอร์เทนเมนต์ เป็นเน็ตไอดอลที่มีผู้ติดตามใน อินสตาแกรม ถึง เก้าแสนสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสาม คนค่ะ และยังมีชื่อช่อง YouTube เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ผสมผสานหมู่เตลู ใช้ชื่อว่า ยูยูเอิง มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนค่ะ